สวัสดีครับ พบกับช่องสมัยอ้ายคือเก่า
สวัสดีครับผม วันนี้มาเก็บหมากอะโวครับ อะโวคาโดครับ
ทีมงานคือเก่าครับ นี่บ่ทันแจ้งปานใด มื้อนี้เก็บอะโวคาโดครับ บ่ทันได้เห็นหุง กับบรรยากาศตอนเช้าๆ จักหน่อยพุ้น
ยังมืดอยู่เลย ลูกเล็กลูกใหญ่ยังไม่รู้เลยครับว่าเก็บยังไง
บ่ทันได้เห็นหุงอยู่ กับบรรยากาศ
ยังเก็บไม่ได้เลย
กับบรรยากาศตอนมืดๆ จักหน่อย บ่ได้แจ้งปานใด บ่ทันได้เห็นหน่วยอยู่ นี่ครับมื้อนี้ หกบล็อก เรื่อยๆ ครับ รายวัน มื้อนี้ กับบรรยากาศ บ่ทันได้แจ้งปานใดครับ 6 โมงครับ ตอนนี้ มันก็เย็นๆ จักหน่อย บรรยากาศอะโวคาโดครับ เก็บอะโวคาโดมื้อนี้ หลังจากหยุดไปมื้อหนึ่ง กลับมาสู่งานต่อ หยุดพักผ่อนไป ร่างกายไป นอนอย่างเดียววันหยุด บรรยากาศ บรรยากาศยามเย็น เย็นๆ จักหน่อย บ่ได้แจ้งอยู่
อะไรบ่ครับ เอฟรอนมาเก็บด้วยบ่ คือเก่าครับ คือเก่า คือเก่า คือเก่า
นี่แหละถนนหนทาง ว่าเป็นทางไปนาเนาะ ถนนหนทางบ้านนี่
รอแดดออก
เบิ่งต้นอะโวคาโดครับ
เมื่อไหร่แดด
บ่ทันได้แจ้ง บ่ทันได้ งูหลาย เดี๋ยวงูสิตอด
เฮ็ดงานแต่ตี 5 พุ้น
งูก็หลาย ผู้ทางบ้านก็ถ่าแต่ใส่เงินอย่างเดียว บรรยากาศดีตอนเช้าๆ สวยมาจักหน่อยก็แดด
ติดเร็วยังติดเลย
บ่ทันได้เห็นหน่วยอยู่ บ่นี่เด้หน่วย เก็บอะโวคาโดมื้อนี้ บรรยากาศตอนตี 5
ปีนี้หนาวเร็ว
ให้เบิ่งบรรยากาศไปก่อน บรรยากาศก่อนเก็บอะโวคาโด บรรยากาศก่อน บรรยากาศตอนเช้าๆ ก่อนเก็บอะโวคาโดครับ บรรยากาศเริ่มหนาวแล้วครับ ครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องสมัยอ้าย สตอรีแล้วครับ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ